สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจเอชินนะครับจะมารีวิวการโปรแกรมดอกตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับเป็น รุ่นน้องนะครับเป็น ซี แอล เค สองสี่ศูนย์ นะครับลูกค้าแจ้งมาว่าเหลือกุญแจดอกเดียวต้องการทำเพิ่มนะครับ ช่างกุญแจเอชินได้โปรแกรมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก่อนที่จะส่งมอบเช่นเคยก็ต้องมีการทดสอบรีโมทนะครับ ในเรื่องของระบบ central lock ระบบสตาร์ทก่อนนะครับก่อนส่งมอบนะครับ และตัวใหม่นะครับสังเกตว่าของเราเนี่ยจะเป็นลูกจะเป็นรีโมทนะครับปุ่มพลาสติกแยกนะครับของเก่าจะเป็นยางนะครับการใช้งานตัวเก่านานๆไปอาจจะทำให้ปุ่มทะลุได้ลูกยางบวมขาดนะครับและมีสองรังถ่านการเปลี่ยนถ่านก็จะ เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นรีโมทรังถ่านเดียวนะครับ ประหยัดแล้วก็ดีนะครับรุ่นใหม่เนาะ ตอนนี้ทดสอบแล้วเราจะทำแล้วเราทดสอบครับนี่คือของเราล็อกนะครับ unlock นะครับ น่าใส่กระเป๋าไว้ก่อนตัว ของลูกค้านะครับอ่าล็อกนะครับ unlock ใกล้ๆเลยดีกว่า test ตรงนี้นะครับ โอเคมา test สตาร์ทนะครับ นี่นะครับของลูกค้าอันเดิม original เสียบเข้าไปก่อนอื่นเหยียบเบรกเพื่อความปลอดภัยนะครับบิดสตาร์ท เรียบร้อยสตาร์ทติดเครื่องฟิตนะครับ ฟังเสียงนุ่มรถสภาพใหม่มากนะครับสวยงามมากครับวิ่งยังไม่ถึงแสนนะครับเก้าหมื่นกว่า ตอนที่เราโปรแกรมขึ้นนะครับอ่าเสียบเข้าไปบิด on สตาร์ทติด นะครับเป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรม Mercedes-Benz นะครับ ซี แอล เค สองสี่ศูนย์ นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า นะครับตัวนี้ตัวหายากเป็นคูเป้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับรุ่นมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับสำหรับตัวเล็ก ซี แอล เค สองสี่ศูนย์ นะครับหรือ ดับเบิลยู สองศูนย์เก้า ตัวนี้ทำยากนะครับ แต่ไม่ใช่ปัญหาสำหรับช่างกุญแจเอชินนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับช่างกุญแจเอชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ